ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้ เราซุ่มยิงกบครับ เมื่อกี้มันโดดลงน้ำไปแล้ว เดี๋ยวรอดูครับ โน้นพี่น้องขึ้นแล้วครับ ขึ้นเลาะฟางครับ ดูมองเห็นหรือเปล่าครับ นะครับตรงปลายปืนนะ ปลายปืนนะครับ นะครับตรงปลายปืน เดี๋ยวลองวัดดวงดู ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ น่าจะโดนเนาะ อ้าว โดนอยู่ครับ เดี๋ยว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 ถอดกล้องก่อนครับ ถอดกล้องแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง โดนอยู่ครับ โดนนะมันโดนอยู่แต่ มันโดนประมาณไหนครับตัวไม่ใหญ่ โอ้พี่น้องเข้าไปยากเลยครับน้ำไผ่ ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยครับ อ้ว เกาะขาครับ โอ้ อ่าอุ้ยโดนขาพี่น้อง ตัว ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับอย่างที่บอกครับ ลูกดอกมันลงต่ำนิดนึงครับโดนตรงขา โดนตรงขานี่ ตัวก็ พอปิ้งอยู่พี่น้องจะได้สักสองตัวนะ ได้ผัดเผ็ด แต่เห็นโดดอยู่สองสามตัวอยู่ครับแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่หรอก อ่ะนี่ครับ นู้นจากมุมตรงนู้นเลย เดินมาเห็นโดดเลยก็ ยืนรอแป๊บหนึ่งก็ขึ้นครับ เอาเดี๋ยวรอดูครับเผื่อมีขึ้นอีกสักตัวไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปลดก่อนครับ มาพี่น้องมันนั่งรอฝั่งนี้สักหน่อยครับ เห็นโดดอยู่สองสามตัวนี่แหละครับ เมื่อกี้เรายิงอยู่ฝั่งนู้น เมื่อกี้ยิงอยู่ตรงนู้น เอาเดี๋ยวรอดูครับ เอาละครับพี่น้องขึ้นแล้วอีกตัวหนึ่งครับน้อง ตรงตรงหน้าเลยครับ โอ้ดำๆไหมครับ อันนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับมาพี่น้องรุ่นรุ่นเดียวกัน มาลุ้นตัวที่สอง ตัวที่สองมาลุ้นกันพี่น้อง เฉียด ยังไม่โดนครับเฉียด ปาดพี่น้องตัวมันเล็กด้วยครับ ยังอยู่นะครับอู้ยเสียดายไม่ได้เอาดอกมาเพิ่มครับ ยังอยู่พี่น้อง เฉียวครับอันนี้เฉียว พี่น้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วครับนี่ เมื่อกี้ตอนเราดึงลูกดอกมาเขาก็จะมุด มามาลุ้นกันรอบที่สามครับ อ่ากะถูกครับรอบนี้ โดนอยู่ครับพี่น้อง นะครับถอดกล้องก่อน นี่ครับ ลากดึงมาโอ้ตัวตัวใหญ่กว่าตัวแรกครับ เห็นโดดสามตัวพี่น้องนี่ตัวเขียวๆครับ อ่ะมันกบธรรมชาตินะครับมันอยู่ในสระ เล็กของผมนี่มัน มาจากป่าข้างๆป่าข้าวครับนี่ เห็นโดดที่สองสามตัวพี่น้องอ่ะ สองตัวยิงสามครั้งเห็นมีตัวเล็กๆฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งแต่ว่า สองตัวก็โอเคแล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยว ไปกับข้าวแล้วครับอ่าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อ่านี่ครับผลงานครับ สองแต้มครับผม